สวัสดีครับ พุ่งเป้าเข้าประเด็นวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ภาพรวมครับวันนี้ โอ้ อิสระเสรี โอ้ มีความสุข ไม่มีปัญหาอะไรเลย อ่า ฟีลของวันนี้นะครับผม เป็นวันที่สนุกสนาน เป็นวันที่ปลอดโปร่ง ไม่มี เอ่อ ขอบเขตนะครับ ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องอะไร ไม่มีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าหงุดหงิด เครียด ฟรีดอมมากเลย เห็นไหม โอ้ นี้ก็ดี อ่ะ นี่ก็ดี โอ้ เอาเป็นว่าดีครับ วันนี้ดี เป็นวันดีอีกวันหนึ่ง ที่เราจะหยิบจะจับจะทำอะไรก็แล้วแต่ อุปสรรคมันน้อยนะครับผม แต่การเงินการงานก็อุปสรรคน้อย มีเงินมีงาน กิจกรรมวันนี้เพียบดี ดีจริงๆนะฮะ อ่ะ นี่เห็นไหม มีโอกาสให้เลือก มีโอกาสให้จิ้ม มีโอกาสดีๆนะ ดีๆนะไอ้ที่เครียด ไอ้ที่โหยหา ไม่เป็นไร มันมีโอกาสเปิดวันเนี้ย หลายท่านโอกาสเปิด อ๋อ จะไปไหนก็ได้ไป อ้าว โอ้ ทำไมดีจังเลยล่ะ โอ้ อืม วันนี้เป็นวันอะไรเนี่ย อุ้ย สุดยอด เป็นวันอะไร โอ้ย ขนลุกขนพอง เออ ดีจัง อ่ะ พอเรารู้เหตุการณ์ล่วงหน้านะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราจะทำอะไร มีโครงการแผนงานอะไรนะครับ ทำได้เลย แนะนำนิดนึง ถ้าเราเคยไหม เราทำตามแผน เราทำตามตามตาราง แล้วมันผิดมันเพี้ยนเนี่ย เราจะเสียความรู้สึก เราจะหงุดหงิด เพราะอะไรรู้ไหม บางคนมารมันมาขัดขวาง ไม่ให้เราทำในสิ่งที่เราจะทำ เพราะมารเขาต้องการได้บุญได้กุศล หรือขัดขวางอะไรใดๆก็แล้วแต่ที่ตัวมารน่ะต้องการอยากได้อยากมีอยากเป็น แต่ถ้าเรากลั้นหายใจมุมานะฟันฝ่าอุปสรรคนั้น ท่านรู้ไหม ท่านน่ะก็คือเสริมเพิ่มบารมีให้กับตัวเอง เห็นได้ชัดก็คือความตั้งใจของท่านเป็นผลสำเร็จ สิ่งที่ท่านมุ่งหวังหรืออยากจะได้ มันมีความศักดิ์สิทธิ์ มันมีพลัง และตัวท่านเองอ่ะเหนือสิ่งอื่นใดเลยนะ ท่านภูมิใจมั่นใจว่าตัวเราทำได้นะครับผมวันนี้ก็เหมือนกัน ทุกอย่างมันดี มันพร้อม เป็นวันเปิดโอกาสเปิด ท่านก็ดูจังหวะ จังหวะเอาว่าจะทำตรงไหนเวลาไหน สถานที่ที่ไหน ถ้ามีเพื่อนไปด้วย ถ้ามีครอบครัวไปด้วย เดี๋ยวก่อนจ้ารอนิดนึง เดี๋ยวก่อนจ้ารอตรงนั้นหน่อย เอาแวะตรงนี้หน่อย ถ้าท่านใจเย็นได้ก็ใจเย็น ถ้าท่านรีบมาก ก็ดูจังหวะเอา ในบางครั้งเทวดาจัดสรรให้ ก่อนจะไปถึงเป้าหมายต้องมีมาร แต่พอถึงเป้าหมายปุ๊บ ก็ไม่วาย มารก็ทำงานอย่างหนัก อ้อยอิงลีลา ไปผิดช่องมาผิดช่อง นะ พอไปถึงปุ๊บใจเย็นไว้ แล้วทีนี้พอไปถึงสถานที่ที่เราจะต้องลงมือทำลงมือปฏิบัติ หรือ เป้าหมายของเราแล้วท่านปุ๊บเลยนะ ดาบลงทันทีเลยนะ กั้นหายใจแล้วปุ๊บเข้าไปเลย ทำเลย ลักขโมยซีนบ้าง ลักไก่ช่วงจังหวะที่มันหลงหลงลืมลืมหรือมารมันหลงมาร มารมันเผลอเนี่ย ช่วงเนี้ยรีบทำ แล้วแนะนำว่าดูจังหวะกันอีกทีหนึ่ง ดูจังหวะกันเอาเอง จากประสบการณ์ตรงของชีวิตที่เกิดมานะครับผม ทุกอย่างมันดีหมด กว่าจะไปถึงเป้าหมายนะ โอ้ย เนี่ยมันอ้อยมันอีกนู่นนี่นั่น ขณะที่อัดคลิปก็เหมือนกันหมาเห่าหมาหอนนกเอย พอมันเงียบปุ๊บ รีบทำเลย รีบทำรีบพูด รีบ รีบเลย เนี่ยก็จะสำเร็จ ท่านก็เหมือนกันนะครับ ฝากไว้ว่า เออ ใจเย็นๆนะ ทุกอย่างเปิดแล้วก็จริง แต่มารมันอะ มันก็เข้มแข็งนะ ตัวมารอะ ตัวอุปสรรคนั่นไง มันเข้มแข็ง ฉะนั้นพอเรามีจังหวะปุ๊บ ขโมยซีนเลยจ้ะ ทำเลยจ้ะ นะ ท่านที่เกิดวันจันทร์ ท่านที่เกิดวันจันทร์ อ่ะ ขณะเดียวกัน เมื่อตะกี้นี้พูดอะไรไป วันนี้ตอนนี้ก็เหมือนกัน สวยงามมาก การงานการเรียนสมความตั้งใจไม่มีอุปสรรคนะครับผม การเงินเงินท่านที่ทำเงินกับต่างประเทศ ท่านที่ทำเงินกับธุรกิจรูปแบบใหม่แพลตฟอร์มใหม่ก็จะได้เงินเงินนะฮะ ท่านที่ทำงานแพลตฟอร์มใหม่นะ จะได้เงิน จะมีโอกาสได้รับเงิน อาจจะได้น้อย แต่ไม่เป็นไร มันเป็นน้ำซึมบ่อเล็ก น้ำซึมบ่อทราย ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเก็บสะสมไป โอกาสมันมีสูงที่จะได้เงินก้อนเงินถังในอนาคตนะ ถึงความรัก ช่วงนี้ทะเลาะเบาะแว้งกันตีกันหรืออะไรก็แล้วแต่ช่างมันนะครับผม มันเป็นเรื่องของมนุษย์ให้คิด คิดแบบนี้นะครับผม ไม่ต้องไปทุรนทุรายเหมือนพวกรักครั้งแรกหรือวัยรุ่นรักกันไม่ต้องมันเป็นเรื่องปกตินะ แก้ปัญหาได้ เครียดไป มันต้องเครียดแล้ววันเนี้ย มันต้องมีเหตุทำให้เครียด แต่ช่างมัน ท่านรู้แล้วนี่ วาง ปล่อย ทำเป็นไม่สนใจ ทำเป็นลืมกับมันบ้าง มันมีทางออกของมัน วันนี้มีทางออกนะ แต่เริ่มต้นของเราอ่ะ มันทะเลาะกัน มันตีกัน และสุดท้ายของท่านอ่ะ ก็คือ ไปแอบไปร้องไห้คนเดียว ไปน้อยใจคนเดียวเนาะ พอเรารู้ปุ๊บ ทำตัวให้มันถูกมันมีทางออกของมันนะเนี่ยทางออกของมันคือตรงนี้เรานิ่งเราเฉยเราต้องแสดงศักยภาพว่าเราคือนางหงส์นางพญาเราคืออัศวินเราคือเจ้าชายมาดนิ่งๆนี่แหละมาดนี่แหละคือตัวช่วยทำให้เราแข็งแกร่งนะ วันอังคาร เออ เอออ่ะ วันอังคารภาพรวมเรื่องการงานการเรียนวันนี้ไม่มีปัญหาดีเลย การเงินอาจจะไม่มั่นใจอะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะไปใช้ให้ คนอื่นกู้หนี้ยืมสินหรือคนอื่นออกหน้าแทน นะแต่ไม่มีปัญหาได้เงิน แต่วิธีการ จะได้เงินมานะให้ท่านไปดีไซน์เอาไปเองให้ตัวแทนไป ไปยืมหรือไปทำอะไรที่มันนอกระบบก็แล้วแต่นะครับผม ศิลปะการใช้ชีวิตศิลปะในการกู้ยืมศิลปะในการจัดหาเงินสุดแท้แต่ท่าน ว่ากันไปนะครับผม ที่พูดแบบนี้เพราะให้เกียรติซึ่งกันและกันถ้าบอกว่าท่านต้องเอาคนคนนี้ไปหาเงินมันจะได้ได้เงินอันนี้คือการบ่งบ่งชี้ชี้ชัด ชี้นำมันผิดนะครับผม มันผิดนะมันไม่ดีท่านอยากได้เงิน ท่านมีวิธีการที่จะต้องสรรสรรหาเงินแล้ว ท่านทำได้เมเนจไปศิลปะนะแล้วท่านก็จะได้เงิน ความรัก อ่ะ วันนี้ เหตุการณ์นี้ดูยุ่งเหยิงหน่อยนึง เอ่อบางคนอาจจะทะเลาะกันมาหรือ อึมอึมครึมครึมอะไรอย่างเงี้ยหรือจะจะมีเหตุทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันก็แล้วแต่ มันคือ การสื่อสารการพูดคุยการเจรจาถ้ามันไม่ไหวก็ไม่ต้องคุยนะ มันลำบาก มันก็ต้องออกถ้ามันไม่ไหวนะถ้ามันไม่ไหวก็ต้องทิ้งนะครับผมอย่าไปเอามาอย่าไปดึงนะครับผมเดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาแต่ถ้ามันพอจะคุยกันได้มันมีทางออกนะครับผมทางออกก็มั่นคงด้วย มันจะพัฒนาต่อไปได้อีกนะครับผม วันพุธ อืม วันพุธมีคนช่วย มีทีมดี เรื่องงานเรื่องเรียนไม่ต้องกังวลมีคนแนะนำมีทีมดีมีผู้นำดี มีคนแก้ปัญหาให้เอาเป็นว่าภาพรวมนะก็คือปัญหาเรื่องงานอ่ะไม่มีถ้ามีก็คือท่านรู้ว่าต้องไปหาคนนั้น ไปตรงตรงนี้มันจะมีคนช่วยแกะช่วยเกลาช่วยคลี่คลายปมให้เอาเป็นว่าท่านมีตัวช่วยนะไม่ต้องไปเครียดนะ การเงิน อ่ะมีภาระ มีภาระแล้วก็มีภาวะเร่งด่วนทำให้เครียด ใจเย็นๆนะมีการใช้เงินแล้วท่านคิดไม่ออกแล้วท่านต้องเครียด เอ่อสาเหตุเป็นแบบนี้ ผลก็เป็นเครียด การแก้ไข การปรับตัว การหาทางออก มันมีช่องแคบๆไม่แน่ใจว่าการหาทางออกคืออะไร ท่านค่อยๆหาไป มันมีทางออกให้ท่าน นะครับผม ทางออกนั้น ใช้เวลาหน่อยนึง พอใช้เวลาปุ๊บพูดอย่างนี้ไปไม่ใช่ว่านั่งรอนะจ๊ะ ท่านต้องวิ่งบ้างท่านต้องวิ่งเข้าหาวิ่งเสาะแสวงหาบ้าง มันมีทางออกที่ดีงามแสงสว่างสว่างโร่ให้กับท่านเอาเป็นว่าภาพรวมเรื่องการเงินวันนี้ ท่านได้รับโจทย์มาท่านก็มึนตึ๊บแล้วเนาะแต่แต่ท่านตั้งสติดีๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวท่านจะเดินทางไปหาทางออกได้ทางออกของท่าน ในในวันเนี้ยในในเนี้ยเนี่ยเนี่ย คือดีมากนะครับผม ความรัก เหมือน อิสระเสรีมากไม่คิดอะไรไม่อะไร คือ คือท่านกำลังพอใจในจุดที่ท่านอยู่ณเวลานี้ ท่านไม่ท่านไม่ต้องการที่จะมีข้อผูกมัดหรือพันธะอะไรเลย เอาเป็นว่า ภาพรวมวันนี้ อยู่อย่างเงี้ยดีละ อยู่แบบเนี้ยไปอีกนานๆเนี่ยความคิดของท่านเป็นแบบเนี้ยจ้ะ วันพฤหัสจ้าโอ้ยดีจังเอ้า เป้าหมายชัดเจนท่านเป็นคนชัดเจนมีความชัดเจนเกิดขึ้นในวันนี้ไม่ต้องกลัวว่า ก่อนจะ ก่อนจะบทสรุปมันจะเป็นยังไงช่างมันนะครับผมเอาวันนี้แล้ววันนี้ ที่ท่านตั้งใจอยู่อะจะสำเร็จ การเงิน หัวการค้า อ่ะ เหมือนกันเลย เอานี้นะ อันนี้ท่านไม่ต้องไปท่านการงานท่านไม่ต้องสนใจอะไรจะเกิดขึ้น ท่านจะสำเร็จ เป้าหมายท่านจะสำเร็จนะครับผม การเงินก็เหมือนกัน ไม่ต้องไปสนใจปัญหาหรือยุ่มหยิมอะไรอย่างนี้ มีเงินได้เงินติดต่อค้าขายหรืออะไร ได้เงิน เอ่อจะดีลจะอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับการเงินการงานที่ทำไปเนี่ยถ้าแปลสภาพมูลค่าออกมามาออกมาแล้วอะ สวยพอใจดีงามมากนะครับผม ความรัก บางคนกำลัง ดิ่งเนี่ย เอางี้ ไม่ขอพูดถึงนะศุกร์ วันศุกร์จ้า วันศุกร์มาแล้วจ้า วันศุกร์นะ ถ้าท่านเจอทางเลือก ท่านไม่ต้องเลือกก็ได้ ไม่ได้พูดประชด เลือกไปมันก็แค่นั้น ปล่อยมันเถอะ พอท่านพูดคำว่าปล่อยมันเถอะ นั่นแหละคือทางออก การเงิน ปัญหาทุกอย่างรุมเร้าวันนี้ การงาน การเรียน เอาเป็นว่าท่านปล่อยเลยนะ ช่างแม่งมันเถอะนะ เอาเป็นว่าปล่อยนะ ช่างแม่งมันเถอะนะ ใช้คำพูดนี้นะ เข้าใจคำว่าช่างแม่งนี้นะ ก็คืออารมณ์สุดแล้วแหละ ถึงอารมณ์สุดแล้วแหละ ถึงจะพูดคำนี้ มันไม่ดีอ่ะ มันหงุดหงิดอ่ะ มันมีอะไรที่มันอึมครึมอ่ะ เนี่ย ตัวท่านนะตอนเนี้ย แต่ท่านกำลังสุดๆกับอารมณ์นี้ ช่างแม่งมาเลยนะ ให้พูดคำนี้นะครับ ช่างแม่งมาเลยนะ แล้วท่านก็จะเจอพวกนี้หลุด ท่านก็จะหลุด หลุดเลย สบายแล้ว เพราะว่า เพราะว่าก็เปรียบเสมือนท่านปลดล็อกของตัวเองละ มันสุดแล้วนี่ฝืนไปก็เจ็บตัว ปล่อยมันเลย ไหนๆก็เจ็บแล้วนี่ปล่อยมันเลยนะ ปล่อยมันเลย จบ มันจะได้แบบเออโล่งไป ส่วนเรื่องการเงินนะฮะ สืบเนื่องจากใบเมื่อสักครู่นี้ เครียดอยู่ ทุกอย่างก็ต้องมารุมมาตุ้ม คือพุ่ง พุ่ง พุ่ง พุ่งมาหาแต่ท่านน่ะ พุ่งน่ะ พุ่งน่ะ ก็ปล่อยแม่ง อ่ะ ก็ปล่อยไปเลย อันเดียวกันกับอันนี้คือปล่อยไปเลย อ่ะ นะครับผม ทีนี้ เรื่องความรัก เรื่องเพื่อน เอ่อ เนี่ยจากกรณีเนี้ย เข้าหาเพื่อนดีกว่า เข้าหาเพื่อนดีกว่า เข้าหาแฟนดีกว่า คำพูดดีๆ พูดจาเพราะๆ เป็นกำลังใจให้อ่ะ มันจะทำให้ท่านมีกำลังใจไปต่อนะครับผม เข้าใจไหมว่าทุกอย่างล้มเหลว ทุกอย่างปล่อยวาง ทุกอย่างพังหมด คือผิดหวังพลาดไปแล้วเนี่ย คนเราอ่ะ มันมีความรู้สึกว่า คือใน ใน ในปกติของความเป็นมนุษย์เนี่ย มัน มันทุกอย่างมารุม รุม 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 รุมเร้าอ่ะ มันอัดอั้น ทีเนี้ยพออัดอั้นแล้วอ่ะ บางคนดีไซน์ชีวิตไว้ดีมันก็รอดไป แต่บางคนมีเพื่อนน่ะ ก็ใช้เพื่อนเป็นตัวช่วยพูดคุยไปแฮงเอาท์หรืออะไรก็แล้วแต่จัดสรรไป แต่สำหรับท่านวันนี้นะครับผม ขอให้ได้พูดคุยกับเพื่อนกับคนรู้จัก ท่านก็ปลดปล่อยได้แล้วเหมือนกันนะ ฉะนั้นรู้แล้ว เลือกทางแก้ไขเลือกทางปลดปล่อยของตัวเองเอา อย่าไปทำร้ายตัวเองนะครับผมในการพูดคุยกับเพื่อนหรือ กับแฟนก็ให้มีขอบเขตในพื้นที่ ที่พอดี นึกถึงความปลอดภัยของตัวเองในวันข้างหน้าด้วยนะ วันเสาร์จ้า จันทร์อังคารพุธครับวันเสาร์ครับ อืมเป้าหมายมีมีเป้าหมายไว้ให้พุ่งชน มีเป้าหมายไว้ให้พุ่งแล้วท่านก็เป็นคนที่จะเลือกด้วยว่าจะเอาอะไรจะทำยังไงจะแก้ไขหรือจะยังไง คือวันนี้วันสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์สำหรับวันนี้ คือท่านเลือกจิ้มได้เลยว่าท่านจะช็อปอะไร สิ่ง สิ่งไหนอันนี้คือความฝันของท่านนะท่านช็อปเลยเลือกช็อปเลยเลยเออเนี่ย การอันนี้ก็เหมือนกัน นั่งอยู่กับที่ไม่ได้ต้องออกไปข้างนอกบ้านต้องออกจากที่ทำงานแล้วไปช็อปเป็นว่าวันเสาร์ สำหรับวันที่ยี่สิบแปดท่านที่เกิดวันเสาร์ท่านออกไปช็อปอนาคตเอาละกัน การเงิน อ่ะ ไม่มีปัญหา การใช้เงินวีคนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยหนัก นะครับผมไปได้รอด ความรัก อืม ความรักถือว่าฟรีฟอร์มไม่มีปัญหาเลยอิสระ กำลังปลูกต้นรักกันอยู่กำลังบกบ่มเพาะความรักความอบอุ่นความสัมพันธ์ ทั้งในเพื่อนคู่คู่รักแล้วก็ครอบครัว สรุปแล้วก็คือดีมากตอนนี้ดีมากอยู่จ้ะวันอาทิตย์นะวันอาทิตย์มาเลยจ้าอ้าว ชีวิตท่านเป็นอิสระมาก คิดทำอะไรก็แล้วแต่นอกกรอบ นอกกรอบไม่ยอมอยู่ในกรอบเพราะอยู่ในกรอบแล้วทำไม่เป็น ก็ภาพรวมก็คือ ได้สานฝันทำได้สำเร็จ ถ้าจะอยู่นอกกรอบกรอบที่ท่านคิดหรือ point ที่ท่านคิดอยู่ ท่านชอบและท่านทำออกมาดี เอ่อสิ่งที่ท่านคิดพี่สนไม่รู้ว่าคิดอะไรรู้แต่ว่าท่านไม่ต้องการอยู่ในกรอบแล้วไอ้ที่คิดอยู่ตอนนี้ ท่านทำไปเถอะมันจะมันจะมีผลดีกับท่านจะส่งผลดีกับตัวท่านนะฮะ การงานและความรักสรุปเป็น ด้วยกันเลย ปรบมือดังๆได้เลย แฮปปี้มาก สุขสุขแฮปปี้ คำล่ำลือ คำกล่าวอ้างใดๆอะไรก็แล้วแต่ท่านไม่ต้องไปสนใจนะครับผมท่านจะมีความสุข เอาสรุปง่ายๆก็คือ การเงินไม่มีปัญหาเรื่องความรักมันจะมีคำพูดหรือใดๆเข้ามาไม่ต้องไปสนใจมันมันไม่ใช่ชีวิตเราอย่าไปให้ค่ามันนะครับผมท่านจะมีความสุขความสมหวังครับผมเจอกันใหม่คลิปวันที่ ยี่สิบเก้า ครับผมอย่าลืมนะครับก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ประชาสัมพันธ์ เอ่อบอกกล่าวเพื่อนๆชวนกันมาดูคลิปของพี่สนด้วยนะครับขอบคุณครับ